เล่นมาครึ่งชั่วโมง นานมาก
แปลงร่างไม่เสร็จเลย รู้ได้ไงว่าผมแปลงร่าง เอาดูทำไมของผมอ๋อ โอเคผมเพิ่งรู้แล้วไหนว่าหมอกมันไม่เท่ากัน คือผมยืนผมเห็นว่าหมอกมันหนามาก
หมอกมันไม่เท่ากัน
ผมเห็นว่าตรงผมหมอกมันโคตรหนาเลยผมก็เลยยืน
เหี่ยวคือมันเป็นเหี่ยวเหี่ยวก็ไม่ยอมเป็นนะเหี่ยว
นี่เกินไปฝาดคุณคืนแล้ว อุ้ย มันเยอะ
เจอลูกศิษย์แล้ว
อาจารย์แคนอะไร
ลูกศิษย์แล้วหนึ่งคนตามมาเลยนะใครไปอยากเป็นลูกศิษย์ผมอะตามมา
ครับ โอนตินเป็นแน่แน่ แน่เนี่ยดูเป็นโอนตินเนี่ย เป็นแน่ๆเลยโอนตินเนี่ยเป็น
ผมว่าเขาฮาชิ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  ผมว่าเขาปั่นว่ะผมจัดการให้ไหม
เฮ้ย
เป็นโดโด้
เอาเหรอ
เผื่อมันเป็นโดโด้เอาไหม
วัน
เฮ้ย
เพราะมันจะไม่มีใครปาดผมได้บอกไว้เลยพูดตรงนี้
แต่ถ้าคุณปาดแล้วคุณตัวแตกอ่ะอย่าเพิ่งเอาชีวิตไปเสี่ยงดิ
อ้าวทำไมคุณรู้โลผมแล้ววะ
ปาดผมดี้ปาดผมดี้ปาดผม
ถามแค่นั้นแหละ
เก่งเก่งเก่ง
ถามแค่นั้นแหละครับ
เฮ้ย
ลูกศิษย์
คุณสอนผมทำวาล์วน้ำหน่อยเด็ก ผมทำไม่เป็น
อันไหนก็หมุนหมุนไงคุณ
ก็
หมุนหมุนยังไง
ก็ให้มันไปฝั่งนู้น
ก็หมุนไปในทิศทางที่แบบมันต้องไปอ่ะ
มันลูกศรมันชี้มั่วเลยนะ
ไม่ไปหันไปฝั่งนู้นสองอันน่ะ
เอาได้แล้วหมุนขึ้นได้หมด
ฮารุลงมานี่ลงมา
คือถ้าผมมีภารกิจตรงเนี้ยผมจะไม่ทำเลยนะเพราะว่าทำนานแล้วมันจะเป็นเป็ดอ่ะ
อ๋อ
คือ
แต่เมื่อกี้ก็แอบเนียนเปล่าเราอ่ะ
ไม่เนียน
กดจุดๆนะว่ะเฮ้ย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  อย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงคุณ เฮ้ยเสียงใครวะ อ๋อตกใจเลย
ฮัลโหลอย่าเพิ่งเข้ามาครับ อย่าเพิ่งเข้ามาครับขอคุยกับเดอะริปเปอร์ก่อนครับ
โอเคสีเขียว
อะไรของเขาวะ จึ๊บจึ๊บปึ๊บจึ๊บ
แต่สีเขียวนี่ก็อยู่กับเราตั้งแต่ข้างล่างนู่นเลยเนี่ย
ใช่
ถ้าผมโดนยิงนี่ก็เขารู้โลผมเหมือนกันนะเขียวเนี่ย
โป้โป้
เฮ้ยอ่ะ
อันนี้ขอรีพี่ลาบก่อน พี่ลาบ ระวังพี่ลาบ
คุณสีขาวครับคุณโดนปาร์ตี้ครับคุณร้องเพลงหน่อยครับ
ใช่
เดี๋ยวดิใช่เหรอไม่ใช่
เสียงเขาเป็นปาร์ตี้ร้องเพลงหน่อยครับ
โอ้โหผมอุตส่าห์จะให้เขาร้องเพลงทุกคนก็บอกไม่ใช่
ช้างอ่ะ
ไม่เลย
ฮะผมโดนปาร์ตี้จริงๆเหรอ
ไม่
ไม่โดนครับ
เปิด
สีขาวปาร์ตี้ตัวเอง
อ่ะลดเสียงก่อนไม่ไหวแล้ว
เมื่อกี้
มีสายรายงาน คุณมีสายรายงานว่าสีเขียวขี้ม้าเป็นผมไม่รู้ยังไงนะ
เขียวขี้ม้าเป็นนะ
เขียวขี้ม้าอยู่
เฮ้ย เขียวขี้ม้าอยู่กับกู
ไม่รู้แต่มันมีสายรายงานว่า
ผมเห็นโอนตีนชัดเจนเลยครับ เห็นชัดเจนเลยโอนตีนอ่ะ
เราแค่พูด เราแค่สื่อสารให้ฟังเฉย
อ๋อมีสารมาใช่ไหม
ใช่สาร
มีสารมา
ส่งสารต่อ
พี่ม้าเดินตามผม
ชัดเจนละชัดเจนแล้วแบบเนี้ยชัดเจนละเต็มสองหูเลย ชัดเจน
เข้าผมไม่ให้ทำ quest ตีหนูครับน่ากลัวมาก
ผม สงสัยกิกกี้น่าจะเป็นโดโด้นะกิกกี้น่าจะเป็นโดโด้
ยืนเฝ้าอยู่กูก็ผิดเอง
อยู่กับผมครับอย่านะอย่าโบยนะ
ผมไม่ได้โบยเขาเกิดมาเขาบอกเขาจะปาดผมเขาไม่น่าใช่เขาน่าจะเป็นโดโด้
ผมพี่ก็ตัว คุณพระบิดาเขามาโวยผมว่า
ไม่ใช่
ไอ้ โอ้โห เอาผมอะ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
รุ่นรุ่น รุ่น
คุณ
รถไข่แดงว่างอะ
คุณสีดำมาหาล่างไหมเนี่ย
มาล่างเปล่า โอ้ยเดินติด
อันนี้ไม่ใช่แล้วเดินตามอย่างนี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเดี๋ยวพี่ม้า
เมื่อกี้เขาขาวเหมือนหมอกจะลงเหรอ
เราเมื่อกี้ผมโดนปิดปากครับฮัลโหล
เมื่อกี้เขียวมันบอกโดนปิดปาก
เฮ้ย
พี่ผมว่าไม่ใช่แปลงร่างผมว่าไม่ผมว่าไม่ใช่แปลงร่างมีใครอยู่กับวิกเตอร์ปะฮัลโหล
นี่
วิกเตอร์เพิ่งผ่านที่ธนาคาร
ทุกคนครับฟังผม ผมมี
พูด
ฟัง
ครับฟังผมก่อนฟังผมก่อนเมื่อกี้ผมรู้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 คุณฮารุเขาแปลงร่างเป็นคุณสีเขียวขี้ม้าครับแล้วเขาก็ปาดแล้วเขาน่าจะเป็นแคนาเดียนอ่ะคุณสีน้ำเงินอ่ะแล้วเขาก็จะวิ่งลงไปแล้ว
แป๊บนึงครับผมขอพูดอะไรอย่างหนึ่งครับ สีเขียว ผมขอพูดอะไรครับนิดนึงนะครับคือผมเดินกับเขียวขี้ม้าเขาตามผมแล้วผมลงไปที่สถานีตำรวจ
นอนรู้ก่อน
เขาลงท่อครับ
แล้วก็ปาด
เขียวขี้ม้าลงท่อ
เอาทีละคนได้ไหมช้า
แปลงร่าง
ดูดีเขาก็ออกมาจากสถานีตำรวจเลย ต้องเขียวขี้ม้าแน่
ๆแปลงร่างอะโหลอะรู้แปลงร่างโหล ปาดแคนเหรอ
เขียวขี้ม้าลงท่ออ่ะผม
เอางั้นก่อนก็ได้เอาคนที่แปลงร่างปาดแคนก่อนโหล
คือค่อยๆคุยครับ
แล้วก็อาจารย์แดงเขาเป็นเหยี่ยวนะอาจารย์แดงเป็นเหยี่ยวนะทุกคน
ฮารุปัด
เอาคนแปลงร่างก่อนโหลใจเย็น คนเลยมุดท่อได้ก็เอาโหลใจเย็น
แล้ว
เอาคนที่แบบปาดแคนก่อนเนี่ย
ฮารุเขาปาดสีน้ำเงิน
แล้วก็อาจารย์แดงเขาเป็นเหยี่ยวเขาก็เดินมาปาดเราจะเดินมาปาดเราด้วยเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ละ
เธอแปลงร่างนะแปลงร่างเข้ามาปาดในร้านเลยนะ
ฮารุเป็นแปลงร่าง
ใช่เราเป็นแปลงร่าง
ต่อไปเอาเขียวขี้ม้านะต่อไปเอาเขียวขี้ม้า
ค่อยพูดครับ
ลืมเปิดไมค์ แม่งโคตรนนเนียเลย ลืมเปิดไมค์เฉยเลย
ตัวเขียวขี้ม้าแน่ๆผมเป็นอย่างนั้นแน่ๆเขาจะมันออกจากสถานีตำรวจไม่ได้ ที่เขาตามหลังผม
เอาออกเลยเอาออกเลย
ผมไปธนาคารหรอกผมไม่ได้ตามหลังคุณตั้งนานแล้ว
ก็คุณตามผมอ่ะ โปรตีนตอนนั้นคุณก็น่าจะเห็นว่าเขาตามผมอ่ะ
ฮัลโหล
เขาอยู่ดีเขาก็ออกมาจากสถานีตำรวจได้ไง
โหวตผมก็ได้ โหวตผมก็ได้แต่ผมบอกว่า
ตรงธนาคาร
เป็นของใจน่าสงสัยสุดครับ
ฮัลโหล
ฆาตกรก็พูดอย่างนี้ทุกคนครับ
เกี่ยวขี้ม้าเขาบอกว่าคุณมุดท่อได้จริงปะ
เออจริงปะ
ไม่มุดผมไปธนาคารก็คุณฮะ อยู่กับผมวิ่งไปธนาคาร
แล้วทำไมคุณที่เขียวบอกว่ามุดท่อ
เขานัวไงครับ
เขามั่ว ผมมั่วยังไงก็คุณออกมาจากสถานีตำรวจทั้งที่คุณตามหลังผมอยู่อ่ะ ผมก็ไม่เห็นคุณเข้าเลยนะ
เขาบอกผมขอจ้างคนนะ
สีชมพู
มันบอกไป
พี่ลาบก็ไม่ใช่พี่ลาบผมก็รู้ใครเป็นอ่ะ
ได้ยินเสียงเลย
อาจารย์แดงเป็น
โอ้โหผมก็วิ่งอยู่
ไม่ยินเสียงใครเลย
ธนาคาร
แต่ผมว่าเห็นผมเห็นเขาบ่อยมากนะที่เขียวเนี่ยจริง
คนเงียบให้เขาพูด
อาจารย์แดงเป็นเหยี่ยว
ใช่เหรอ
ใช่
มันไม่เป็นแล้วเขาไม่บอกเลยค่ะ ไม่รู้เขาอ่ะ
ทำไมต้อง เฮ้ยอย่าไปเชื่อฮารุดิเผื่อเขารอ
หูเบากันจังเลยนี่
อันนี้ quest เสร็จยัง
มันคุยกับบัตรหลวง
โอ้ยแบบสงบสงบสักที
โอ้โหคนอยู่โคตรเยอะโดน
โอ้โห
หรือเปล่า
ปาดคุณโอวัลติน
ไอ้ไม่นี่
เฮ้ยยาไม่เอาไม่ดี ไม่เอาไม่ดี ชิป หายแล้ว ตกปลาชิวๆเนี่ย ไม่ได้ แม่งหัวซาโบอยู่ตรงนี้เลย เชี่ย โอ้ยอยากเข้าห้องน้ำโอ้ ปวดชิ่งช่องนะ หมอกเริ่มบาง เอาอีก เจอศพตรงทางเข้าเมืองฮะ
โอเคตอนนี้มีคนยืนยันตัวได้หอยหัดเดินผมเพิ่งเจอมาส่วนสีชมพูที่ชื่อว่า JP เนี่ย อยู่กับผมสีเขียว คนของใจอยู่กับผม แล้วก็ที่ผมไม่เจอเลยก็จะมี
คนของใจยังไงครับเนี่ย
สีดำ
ใช่
เดี๋ยวหอยครับ
คุณไม่เจอผมหรอกเพราะไปอยู่กับ
มีข้อมูลเพิ่มเติมครับ มันจะมีท่ออยู่ตรงไอ้นั่นใช่ไหมหน้าร้านตัดผม มีใครสักคนพยายามสื่อสารกับผมจากในนั้นอ่ะ ผมได้ยินเสียงในท่อ
โอ้คุณคือแบบคุณจำเสียงไม่ได้คือคุณก็โดนปาดอ่ะคุณ LG
เอ้าก็ผมจำเสียงไม่ได้อ่ะ
หอยหัดเดินเขาอยู่ไหนอ่ะ
คือมันมีใครสักคนอยู่ในท่อตอนหมอกลงอ่ะแล้วเขาเรียกผมแต่ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนและสีอะไร
ก่อน สีเทาที่ชื่อว่าหืมอ่ะเอาได้ไหมเอาออกก่อนได้ไหมสงสัยอ่ะ
ไม่เขาอยู่กับผมเขาอยู่กับผมตรงธนาคาร
โอ้โห
มันหมอกลง
คือเราใครคุยกับผมจากในท่ออ่ะ
เอ้ยเขาผมอยู่กับคุณนะแล้วผมอยู่กับคุณ
เฮ้ย
อ๋อ
คุณสง
โอเคสบายใจ
คุณสงสัยคุณจะเอาเขาออกเลยเหรอถ้าเกิดเขามีคนบอกว่า
จะร้องไห้
สงสัยที่
สารเตี้ย
มีคนบอกสงสัยสีขาวอ่ะ
เลยละ
อย่าบ่นมั่วดิ
สีขาว
มีคนบอกว่า
ไม่แล้วประเด็นคือโอนปิงหยกไปอ่ะ
ตกปลาอยู่
เอาดิใครเข้ามาดิใครอยากปาดเข้ามาดิ
ของไทยสีขาวกับเราอ่ะ
ประเด็นคือคนปาดอะเป็นสารเตี้ยหรือเหี่ยว
ใช่เป็นสารเตี้ยจริงเหรอ
มีเป็ดอีกนะ
มีเป็ดเหลืออีกหนึ่งเป็ดเหลืออีกหนึ่ง
เอ้ยทำไม คุณเก่งจัง
เคยเป่าไม
ใครเป่าไมไม่เหี้ย
ใจเย็นใจเย็น
เห็นไหมพระบิดาเห็นไหมพระบิดากับพี่ปะ
โอ้โห
เดือดใครเมื่อกี้เดือดวะ
ที่โดนปิดปาก
อยู่กับใครมา
คือเราอ่ะคือตอนแรกอ่ะใช่ไหมเราอ่ะมีอาหาวมีคุณแล้วก็มีเฟิร์สใช่ไหมที่อยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วพอเราเดินออกไปปุ๊บเราก็ไม่เจอใครเลย ต้องสักคนแล้วแหละ
แสดงว่าที่อยู่ในหมู่นั้นก็ต้องไอ้นี่ต้องเป็น
แต่อาหาวไม่ได้เป็น ตายเด้ เสร็จแน่
อยู่เฉยๆอยู่ห่างๆอยู่เฉยๆอยู่ห่างๆอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา อยู่เฉยๆอยู่ห่างๆ
เอ๊ะ
ปิดปากก็ไม่น่าใช่เรา ปิดปากไปแล้ว
ฮาชิ ไปไหน
มีศพ5 ศพอยู่
ตำรวจมา
ฮาชิอยู่ไหนวะ
เอ้าหายกันหมด
หายหมดเลย
อาจารย์
สื่อกูอยู่ไหนวะเนี่ย
ปิดปาก
กูเกือบแตก
ใช่ผมตกใจหมดจริง
ๆเมื่อกี้เราโดนปิดปาก แล้วว่าเฟิร์สเว้ยคุณ
ผมนี่ไง
ก่อนจะมาตรงนี้มีใครไปอยู่ศาลก่อน
ใครบอกยาวมาหาวะ
ยังไม่ได้กิน
ใครบอกยาวมาหาวิ่งมานี่ดิมาปาดผมนี่ใครยาวมาหาวะ
มีใครมาจากศาลไหม
แล้วสังหารเขาจะยิงผมไหมเขาตายแล้วมั้ง
ฮาชิ ฮาชิ
ว่าพี่
มานี่มานี่ทุกคนเข้ามานี่
แล้วว่าเฟิร์สนะเป็น
อ้าว
คือตอนนี้ผมเจอสองคนมุดท่อได้ มีหนึ่งกับสีเขียวอ่ะ แล้วผมไม่รู้ว่าหนึ่งในนั้นเป็นพิราบหรือเป็ดหรือเปล่า
คุณหนึ่งเป็นพิราบครับคุณหนึ่งเป็นพิราบออกเลย คุณหนึ่งเป็นพิราบ
ทำไมผมเป็นพิราบเนี่ย
สีเขียว
เดี๋ยวอย่านวลนะยังไม่จามใครเลยนะยังไม่จามใครเลยนะอยู่ในท่อนะ
เดี๋ยวก่อนดิรู้ว่าคุณหนึ่งเป็นพิราบอ่ะทำไมไม่ถามสีเขียวก่อนนะ
สีเขียวเป็นช่างกลเขาบอกผม
อ้าวแล้วถ้าเขาบอกถ้าสีดำบอกว่าจะช่างกลคุณเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
สีผู้อ่อนเป็นตัวอะไรหรอ
ก็แล้วแต่คุณจะศรัทธาว่าคุณจะศรัทธาใครแค่นั้น
สีผู้อ่อนเป็นตัว
ไม่รู้อ่ะแต่กูรู้กูช่วยแอลได้อะสืบอ่ะ อยู่ตรงนั้น
ฮัลโหลเงียบก่อนครับ เกี่ยวอะ หอยหัดเดินเซเลบตายยังครับ
ไม่เห็น
ฮะ
ไม่เห็นก็ไม่ตายไง
อ๋อครับ
บัวอ่อนแล้วครับจะตายยัง
ไม่เห็นก็ไม่ตาย
ถามซ้ำอย่างถามซ้ำอย่างนี้ก็ไม่น่าถามนะ
น่าจะลองกัน
ถาม
น่าจะลอง
เรียบร้อยเตียง
เรียบร้อย ไอ้เหี้ย แล้วคือพิราบจะโดนไหม
ชมพูอ่อนปากกีกี้ตั้งแต่ตาแรกนะบอกที่นี่แหละ
โคดำ
อะไรกูโดนปิดปากไปตั้งแต่ตาที่จีจี้ตายแล้วค่ะ
แล้วมาดำนะ
ผมเป็นมี
ทำไมมาดำ
นะขอบอกแค่นี้
สารเตี้ยตายแล้ว
ที่จีจี้ตายกูโดนปิดปากค่ะ
อีลาตายแล้ว
กีฬา
ถ้าเกมยังไม่จบก็เหลือเหยี่ยวกับเป็ดอีกตัวหนึ่ง
คุณอาชิเจอที่เดิมเมื่อกี้นี่ไง
คุณโรนตีไม่เคยเป็นพยานให้ผม
มีใครอยู่ไหน อยู่คนเดียวมันเหงา เหงาเหลือเกิน เหงาดิ อยู่คนเดียวมันเหงาดิ อุ้ย <coughs> ถ้าโบหมกต้องจับตุลัดแล้วก็มาทะโบตรงหน้าธนาคาร โอ้ ผีเปล่า ผีเปล่าวะ ผีเปล่า วิญญาณเป็ดหรือเปล่าที่ตาบุ
โอ้ดินทำภารกิจอะไรอ่ะ
อย่า
ไม่ป่าไม่ได้ป่าไม่ได้
อย่าเข้ามาอยู่ฝั่งนู้นไปเลย
โอเค ภารกิจเสร็จหมดหรือยังถามแค่นี้อ่ะ
หมดแล้วหมดนานแล้วด้วย
กัน สีเขียวอ่อนเขามุดท่อได้
อ้าวโอวัลตินนี่นะ
เฮ้ย ใครอยู่ในท่อ
เป็นอีแรง
อยู่ไหนกัน
กดดิกดดิกดกด
เฮ้ย มีคนตายนี่หว่า
อยู่ไหนกันครับเนี่ย
ว่าไงครับ
ขอถามเมื่อกี้ใครถามนะว่าชมพูอ่อนอยู่ไหนอะใครบอกนะ
ผมครับผมถามว่าชมพูอ่อนอยู่ไหน
โอเคผมสรุปได้แล้วนะ ชมพูอ่อนเนี่ยคือเหยี่ยวส่วนคุณแอลเนี่ยที่เป็นสีม่วงเนี่ยคือเป็ด
ทำไมล่ะ
ทำไมมั่นใจขนาดนั้นนะ
โคตร
ทำไมถึงอย่างนั้นล่ะ
เป็ด
เป็นการสรุปแบบมั่นใจมาก
เป็ดก็คือมันจะต้องหาเหยี่ยวเพราะต้องฆ่าเหยี่ยวเพราะว่าถ้าเป็ดไม่ฆ่าเหยี่ยวเหยี่ยวจะเป็นฝ่ายชนะ
แล้วคนแล้วหาเป็ดไม่ได้เหรอครับ
เออต้องหาไม่ได้
ไม่ได้เหรอเพราะว่ามันมีคนมาขอความช่วยเหลือ
ไปทาง
งั้นอย่างนี้มีหาเป็ด3คนก็มี อย่างนี้หาJP 3คนก็เป็ด3คนเลยเหรอ
JP ไม่น่าจะใช่เหยี่ยว
เอา JP ก่อนก็ได้ผมว่า JP
แต่ว่าน่าจะเป็นเป็ด
ใช่
เพราะว่าเนี่ย
คิดอย่างนั้น
หนูไม่ได้เดินผ่านเขาอ่ะแล้วหนูก็
เอาอย่างนี้
ยังพูดได้
เอางี้โหวต JP
เดินผ่านเขาปุ๊บ
และถ้าเกิดมี skip ก็รู้แล้วแหละเอา JP ครับ แอลโหวตเลยครับโหวตไม่ได้ skip ครับ
ผมโหวตใครก็ได้นะครับเผื่อจะเช็คว่าผม
JP ครับ JP
คุณ
จะเช็คไหมครับเพราะว่าตอนนี้คนยังไม่โดนโหวตอ่ะจะให้เช็คไหม
โหวตเลยครับโหวต
เอา JP เลยนะถ้างั้น
แล้วแต่คุณครับโหวตใครก็ได้ตามความรู้สึก
โอเค
เข้าน้ำก่อน
ผมโหวต JP ครับผมเมื่อกี้จะให้โหวตเช็คก็ไม่ยอมบอกว่าจะให้โหวตใคร
ผม skip เองนะ
นี่มีเหี่ยวว่า
นั่นน่ะมันมีคน skip แล้วไม่ใช่
ผม skip เอง
พี่กดปุ่มให้หน่อยดิกดปุ่มให้หน่อย
กดไปแล้วไม่มี
ไม่กดไปแล้ว เชี่ย
ใคร skip อ่ะใคร skip
โดนตีนวะ
เฮ้ยคุณอย่ามั่นใจขนาดนั้นที่
กระดิ่งศูนย์กดให้หน่อย
ใคร skip อ่ะเมื่อกี้
กดให้หน่อยผมกระดิ่งหมด
อะไรนะ
โดนตีนต้องโดนผมปาด
กดให้หน่อย
คืออะไรไม่เข้าใจ
คือผมจะ
กดไปแล้ว
เช่นสมมติคิดว่าโอตินอ่ะไม่โดนโหวตแน่ผมโหวตเช็คให้ได้ ก็คือให้ผมโหวตโอตินถ้าโอตินมี1โหวตคือผมไม่ใช่เหยี่ยว ผมจะแสดงความ
ไม่ อย่าเข้ามาหาผมนะครับใครเข้ามาหาผมผมปาดนะใครเข้ามาหาผมผมปาดนะ กดปาดรัวๆนะ
อย่าเลยอย่าเลย
ครับผม ไม่ได้ว่าอะไร ยืนอยู่ไกลๆนะอย่าเข้ามาหาผม
เฮ้ยขอถามหน่อยเมื่อกี้ใครโหวตข้าม
ผมเองนี่แหละ
ไม่รู้ไม่ใช่ผมโหวต JP
คุณก็ถามแปลกๆนะครับถามแบบนี้ใครเขาจะบอกอ่ะ
ก็ผมเองนี่แหละที่กดข้ามอ่ะ ทำไมมีปัญหาอะไรอ่ะ
คุณเหรอคุณโอนติน
ใช่
ถ้าเกิดคุณกดข้ามแสดงว่าเหยี่ยวก็ไม่อยู่แล้วดิ
ใช่
ใช่ไหม
แล้วผมสามารถบอกได้อย่างหนึ่งนะ มีคนซาโบตรงเราอ่ะ เท่านั้นแหละ
สองคนเนี่ยหายไปถ้าเหลือคนใดคนหนึ่งคนนั้น
ซาโบขอบดำปะหรือขอบแดงหรือแดง
ฮะ
ใครพูดวะ
ซาโบหมอกอะ
กระโดดเออวงแดงอ่ะมันขอบดำหรือว่าแดงที่
มันจะมีขอบอยู่อะถ้าขอบดำเป็นของผี
ขอบดำ
ของผี
ขอ
ผีเริ่มแกล้งผมแล้วเนี่ย
ตอนนี้ใครหายไป
เขาไม่กินผมไปกดซาโบ
ตอนนี้ใครหายไป
ฮัลโหล
ไอ้นั่นอะ
ฮัลโหลสีขาว
พระบิดากับใครอ่ะ
คุณแอลเซเลบตายยังอ่ะ
มันมีขอบสีอื่นด้วยเหรอ
ฮะ
มันมีขอบสีอื่นด้วยเหรอ
คุณแอลเซเลบตายยัง
ตายแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอแน่ใจ
ใช่สิทำไมจะไม่ใช่ล่ะ
เป็นกี่เปอร์เซ็นต์
ตายตอนไหน
100%ครับผม
ตายเฟสไหน
ยังไม่ตายนี่
ครับ
ตายตอนไหน
ตายเฟสไหน
เซเลบยังไม่ตายนี่
เซเลบตายแล้วที่ผ่านมาครับ
อ๋อโอเคโอเคแบบนี้นี่เอง
เนี่ยดูซาโบเลย ผมซาโบตรงไหน ผมใช้ซาโบเลย
อยู่ตรงไหนวะ คุณโอนจริง
ผีซาโบขอบดำอะ
ยังอยู่ดี
คุณอาชิขอบคุณด้วยผมไปทำที่คลังหน่อยดิโอ้โหดับไฟด้วยฮาชิอยู่ผมก่อนดิฮาชิอยู่
ถ้าแบบถ้าใครเป็นสักคนหนึ่งแบบ
โอเคทีละ
ฮาชิกระตุกอะไรก่อนฮาชิกระตุกอะไรก่อน ผมเห็น
อ๋อจานแดงเป็นเหยี่ยวจริงด้วย
ฮาชิกระตุกอะไรก่อนครับคุณแอล